ครั้งแรกกับเซตของเล่นธนูที่เด็กฮาร์พจะได้เล่นครั้งแรก
เอ๊ะนะชอบธนู
มันจะมีที่ปักเสื้อข้างหลังใช่ไหมอย่างนี้ ปักเข้าไปอย่างนี้เหรอ โอ้โห โอ้โห
อยากพี่
เดี๋ยว นะโอ้เดี๋ยวให้น้องลองด้วยนะ ถ้าตัวเองลองเสร็จอ่ะ น้องก็อยากทำเหมือนกัน โอ้แล้วหยิบจากข้างหลังงั้นเหรอ อ๋อ ทุกคนดูหน้าต่างดีๆ แล้วนะคะจะยิงระยะไกล โอ้ทุกคน
เริ่มได้ละ
แม่นมาก อย่าเพิ่งดึง โอ้
HarpHi TV HarpHi TV.
เฮ้ย นั่งอะไรกันนี่
ตัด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 
อะไร โอ้โห โอ้โห อย่าทำอย่างนั้นกัน วันนี้เราจะมาแกะ
กรรไกรมาให้หน่อยครับ Give it.
มาแล้ว มาแล้ว
Not yet.
ของที่สั่งมาแล้ว อะไรนะ
ตะปาปู
อะไรคือตะโน
ไม่ปาปู
อะไรคือปลาปู
เจ๊บอกว่าปาปู
ปลากระปูเหรอ
ใช่
ใครสั่งปลากระปูมา
แม่
โอ้ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
แม่สั่งปลากับปู
เนี่ย
มาแล้วลูกจ๋า
ชุดปกวา
ไม่ใช่ธนูไม่ใช่ปกวา
โอเค
มั่ว
มาแล้วลูกจ้า
มายัง มายังโห
มายาชุดปกวา
อ๋อ
มาให้ยา
มาแล้วลูกจ้าชุดปกวาที่หนูอยากได้
เพลงนะ
มองอะไร
เพลงนั้นใหญ่
เพลงอะไรโกโกวา
เพลงปกวา
โอ้โห โกโกวานะ
เอามา
ยังนี่มายังมาแล้วมาแล้ว
เอ้าเอาไงไป
มาจริงแล้ว มายัง
มาแล้ว
มาแล้ว โอ้โห มีอีกชั้นหนึ่งแกะ
กันให้ scissors
ต้องใช้กรรไกรอีกเหรอ
Where ต้องดิให้ not yet need to cut.
โอ้ โอ้โห นี่คือครั้งแรก
I no we just need to cut it.
กับ อะไรดีเด็กฮับ
No, we just need.
ครั้งแรกกับเซตของเล่นธนูที่เด็กฮับจะได้เล่นครั้งแรก
เอ๊ะนะชอบธนู จริงๆนะแค่สั่งเพราะนะเห็นอันนี้ใน YouTube นะแค่เห็นธนูใน YouTube แล้วก็นะอยากได้
เคยเล่นอันนี้กับจอนี่บ้าน
ไม่
ใช่ ป๊อปปี้
พอปิดให้เซไฮเลย เดี๋ยวก็พอปิด
มาแล
แล้วก็ธนูให้หน่อย
้ วโอ้โห อย่าเพิ่งแกะนะ อย่าเพิ่งแกะมาดูก่อน
อ๋อ
เราจะต้องมาดูข้างหน้ามันก่อนสิ นี่ไง
มาแล้ว
โอ้โห อ่ะมีกี่ลูกมาดูก่อน ก่อนจะแกะต้องมาดูก่อน
ธนูเหรอมี3ธนู
ใช่ฮะ
มี3ลูกธนู
ได้3ลูกธนูกับไม้ยิงใช่ไหม
จะ
โอ้โห เล่นเป็นไหมเนี่ย
เปิด
แกะเลย ทุกคนมาลุ้นกันว่าเด็กฮะจะเล่นเป็นหรือเปล่านะ
Now just cut.
มายัง
เอาละ
มาแล้ว มาดูกันเล่นยากเล่นง่ายมาดูกัน
อันนั้นเก็บ
น้องช่วยด้วยให้น้องช่วยด้วย โอ้โห อย่านะ มั่วแล้ว เอารอเด็กฮาเอาออกมาให้หมดเขาเรียกว่าลูกธนู ไม่เอาไม่เอาลงไปโอ้กวนแล้วเนี่ย ไหนได้กี่ลูก3ลูกใช่ไหม โอ้มีที่ใส่ธนูมีที่ใส่ลูกธนูให้ด้วยใช่ไหมเด็กครับ
ไม่ เฮล
เฮ้ย
ใช่
ดีใจลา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 
เก็บนี่ที่ใส่ธนูเขามีที่ใส่ธนูให้ด้วย ใส่ไงลองใส่ให้ครบ3ลูกธนูก่อน
ไม่
อุ้ยอย่าตีกันดิ
No, you don't have to do it.
เขาก็ อยากช่วยด้วยน้องก็อยากช่วยด้วยอ่ะ
ยังไม่อยากให้ช่วย
อ้าว ให้น้องช่วยด้วย เอาอีกลูกนึงให้น้องใส่
No.
ยัง
ทำไม
จริง
ต้องให้ No. Do it.
ลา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 
มายังมายังแล้วเราจะทดลองกันยังไงดี
ใส่หลังไหน
ฮะ
อันนี้ต้องใส่หลังไหน
โอ้อันนี้มันเป็นที่เสียบตรงกางเกง
ไม่ต้อง
อ๋อเหรอ เสียบตรงหลังก็ได้เหรอ
เสียบไปหน่อย
หืม
เสียบไปหน่อย
จริงนะ มานี่เดี๋ยวเสียบให้หันหลัง
ด้านนี้
อย่างนี้เหรอ มันจะมีที่ปักเสื้อข้างหลังใช่ไหมอย่างนี้ ปักเข้าไปอย่างนี้เหรอ โอ้โห โอ้โห
อย่าพี่
เดี๋ยว นะโอ้เดี๋ยวให้น้องลองด้วยนะถ้าตัวเองลองเสร็จอ่ะน้องก็อยากทำเหมือนกันโอ้แล้วหยิบจากข้างหลังงั้นเหรอ อ๋อ
แต่ก็ง่ายเลย
หลุดมาเป็นแผงเลยใส่กางเกงสะดวกกว่าใช่ใส่กางเกงง่ายกว่า
Hi to the TV.
ใส่กางเกงง่ายกว่า
To here.
พี่เซตั้งบนนั้นเลยบนโซฟาเลย ได้ยังโอ้ใส่กางเกงง่ายกว่าเตรียมธนูเป็นไหมเรามาลุ้นกันว่าเด็กครับจะเล่นเป็นหรือเปล่า อู้นี่น้องตั้งไว้รอแล้ว น้องตั้งที่ยิงไว้รอแล้วนะนี่นะ
ออก
ยิงให้ตรงกลางนะยิงให้ถึงตรงกลางนะเอายังซ้อมเหรอ
Hi enemy.
Hi be careful
เอา
เป็นไหมเป็นไหมเล่นยากอยู่นะ เป็นเปล่า โอ้ น้องอยากลองด้วยนะต้องสอนน้องด้วยนะ
Me first, okay?
ต้องสอนน้องด้วยนะเล่นไง
แป๊บเดียว
I know how.
เอาที่อื่นเอาผนังบ้านก็ได้เอาแล้วแต่ ลองสิ
I know how to play.
เอา ใส่แบบนี้มันไม่สะดวกมันแตกง่าย ถ้าแบบนี้มัน
อ่ะให้น้องลองก่อนเอาทำไงอะ เป็นไหมเนี่ยนะครับสอนน้องด้วย
ไม่
เอาให้เขาทำเองเลยเหรอ
ใช่
เป็นแล้วน้องเป็น
ของน้าไม่ใช่ของน้อง
จะลองแล้วนะไป้าย เย้ตึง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 เขาเป็นแล้วเขาเป็นละ ต่อไปตาพี่ฮับ
เออครับ
พี่ฮับเอาให้แม่นสิ
Wow. Can I use two? Do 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 do.
I don't want. You're gonna be making.
พร้อมยัง
ยัง
โอ้โห เอาไปไหนไม่เอาเป้าเหรอ มั่วแล้วยิงมั่ว
ไม่ได้ยิงมั่ว
ไปไหน ไปไหนลองยิงที่ประตูก็ได้นะประตูห้องอ่ะลองปิดประตูห้องน้ำเข้ามา แล้วก็ยิงปิดประตูห้องน้ำก่อนแล้วก็ยิง
ไม่เก่ง
เพราะว่าประตูห้องน้ำมันจะติดเป๊ะเลยมันจะติดเป๊ะ นั่นแหละอ่ะลองยิงติดประตูดู ติดไหม
ไม่
ไม่ติดเหรอ
ขอใส่อะไรทำให้มันแบบตกแต่งได้ไหม
ตกแต่งอะไร ก็แล้วแต่เลยครับเพราะว่ามันเป็นธนูของพี่ฮาร์ปแล้ว
มีเชือกให้ยืมไหม
เขาเรียกว่านักแม่นระยะใกล้
มีเชือกไหม
เชือกไม่มีครับผม โอ้โหอะไรนะดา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 
ลาลาลาอูลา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 
โอ้ยิงติดประตูบ้านเลย ได้ทุกที่ที่เป็นกระจกลูกธนูตัวนี้ทุกคนมันจะติดแบบว่า มันจะติดตรงไหนนะดิครับ
กระจก
กระจกนะเวลาเรายิงที่ประตูมันไม่ติดอะทุกคนมันติดที่กระจก ไปไหนต่อ
ลา
อยู่นะ
ไปไหน ไปไหน หุยเดี๋ยวทุกคนดูหน้าต่างดีๆแล้วนะคะจะยิงระยะไกล
อ๋อ
โอ้ ทุกคน
เริ่มได้ละ
แม่นมากอย่าเพิ่งดึงโอ้ คราวนี้แม่จะถ่ายจากตรงหน้าต่างบ้างนะเราไปยิงมาใหม่
แล้วก็ slow-mo
โอ้ สุดยอดความแม่นเลย
ทำเป็น slow-mo ด้วย
ทุกคนดูนะอย่าเพิ่งแต่ครับยืนตรงนั้นนะทุกคนดูแล้วแม่จะยืนอยู่ที่หน้าต่างตรงนี้
ไปได้ยัง
ดูนะดูมานะแม่จะถ่ายตรงหน้าต่างนะ อ้าวโอ้โห
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โห อะไรเนี่ยเสียฟอร์มหมด
ที่ตรงกลาง
เสียฟอร์ม
ต้องเอมต้องเอม
เอายังอย่าเพิ่ง นะ โอ้โห แม่นระยะไกล แล้ว
Don't give it. It's mine. It's mine.
อะไร เอามาอีกดอกเอาลูกธนูใหม่เลยอันนี้เอาไว้ตรงนี้ก่อนอันนี้ค้างไว้เลยนะเอายังอย่าเพิ่งนะอันนี้นะลูกที่สองทุกคน
เอามาเอามาโยนมาโยนมา
โอ้ ไม่ได้นะเก็บ
โยน
ไป น้องไปเก็บมาแล้ว
มันหลุดละมันหลุด
โห
อันนี้มันหลุด
สนุกไหมสนุกไหม
อันนี้มันหลุด
ลาลาลาอยากได้ใจ
เอาอีกเหรอ
ให้กินอ่ะ
ไป
ให้ another one ให้ no
โอ้โห
ให้
โอ้โห
no don't
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ได้
ไป
I give it.
ไม่โดนไม่โดน นักแม่นระยะไกล
I don't fight first.
อีกครั้งทุกคนระยะใกล้มาก โอ้โห โอ้พนักงานเก็บลูกธนู พนักงานเก็บลูกธนูโอ้โห
No, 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 you don't need to.
ฮาร์ปเขาเป็นพนักงานเก็บของฮาร์ป
ไม่ต้อง อันนั้นไม่ต้อง
เสียหายอ่ะ ไปแล้ว
มาไม่อยากได้อันหนึ่งอีก I need two.
No, I cannot. It's mine.
I need two.
เดี๋ยวอย่าเพิ่งทะเลาะกันดิสนุกไหมเนี่ย
สนุก
<laughs> ชอบไหมโอ้โอ้อะไรกันเนี่ย
One for you.
โอ้โห
Two for you.
โอ้โหใจดีแล้วนะทุกคนเขาไม่ทะเลาะกันแล้วเขาแบ่งกันไปเลยไปตกแต่ง
ทำไมก็ไม่รู้
ทำไมก็ไม่รู้ใจดีแล้ว
I'm ready. Yeah.
โอ้โหโอ้โห
You can have that. And you can have that. I don't want.
อ่ะไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายชอบไหมของเล่นธนู
Shut up.
ชอบ หยุดไปแล้วบ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
อย่าลืมกด subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆ